โจทย์ปัญหาการบวก ลบคูณหารระคนนะครับ เพราะฉะนั้นมีคำว่าระคนหมายความว่า ในโจทย์นะครับจะมีทั้งบวกลบคูณหาร อยู่ในโจทย์นะอ่ะเรามาดูที่คำสั่งกันนะครับ โจทย์ต้องการให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ และแสดงวิธีทำ นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราต้อง ทำตามที่โจทย์เขาต้องการนะครับ อ่าเรามาดูที่โจทย์ข้อแรกกันนะครับ ร้านค้าขายเสื้อนักเรียนนะครับ ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กางเกงราคาตัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าขายเสื้อและกางเกงได้ สองร้อยสิบหก ชุด ร้านค้าจะได้เงินทั้งหมดเท่าใดนะครับอ่าเพราะนั้นร้านค้าร้านนี้ขายอะไรบ้าง นะก็จะมีขายเสื้อ กับ กางเกงนะครับ ถ้าร้านค้าร้านนี้ขายเสื้อกับกางเกงได้ สองร้อยสิบหก ชุด หมายความว่ามีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงนะครับ รวมกันเป็นหนึ่งชุด เราต้องเอาเสื้อกับกางเกงเนี่ย มาบวกกันก่อน นะครับ แล้วไปคูณ กับจำนวนชุด ที่ร้านนั้นขายได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือนะครับอ้าวเอาราคาเสื้อกับกางเกงตั้งนะครับ ก็คือ เสื้อนักเรียนเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท บวกกับราคากางเกงนะครับ ตัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับอ้าวใส่วงเล็บเข้าไป อันนี้เสื้อกับกางเกงบวกกันใช่ไหม แล้วไปคูณกับจำนวนชุดที่ร้านขายนะครับ ก็คือ สองร้อยสิบหก ชุดนะครับอ่ะ คูณ สองร้อยสิบหก เท่ากับ สี่เหลี่ยมนะครับ แค่นี้เอง ประโยคสัญลักษณ์มีแค่นี้นะครับ อ่ะทีนี้วิธีการทำนะครับ หลักการทำโจทย์ประเภทนี้นะครับ ต้องดำเนินการในวงเล็บก่อนนะครับ จึงจะ ดำเนินการนอกวงเล็บ นะครับ อ่าเพราะนั้นในวงเล็บเราเป็นเสื้อกับกางเกงบวกกัน แล้วก็เขียนเลยครับ อ่าบรรทัดแรกนะครับ ร้านค้าขายเสื้อนักเรียน ราคาตัวละ เท่าไหร่ หนึ่ ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หน่วยเป็นบาทนะลูก บรรทัดที่สอง ก็ต้องเขียนละราคากางเกงลงไปนะครับอ่ะเขียนเลยครับ อ่ะราคากางเกงตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับอ่ะบรรทัดที่สามเราเอาเสื้อกับกางเกงเนี้ยบวกกันนะครับจึงจะได้ราคาทั้งชุดว่ามันเท่าไหร่นะอ่ะ บวกกันเลยครับ บรรทัดที่สามเราก็เขียนว่าราคาเสื้อรวมกับกางเกง นะครับอ่ะในขั้นตอนนี้ถ้าใครจะบวกแนวตั้งอย่างนี้ก็บวกได้นะครับแต่ถ้าใครจะบวกแนวนอนต้องมาเขียนเลขใหม่นะครับแสดงการบวกข้างล่างเหมือนที่เราเคยทำกันนะครับราคาเสื้อรวมกับกางเกงหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับเท่ากับเท่ากับเท่าไหร่เราก็ต้องไปบวก นะครับไปหาเศษกระดาษบวกนะ อ่ะเราก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบตั้ง บวกกับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดูซิว่าราคาหนึ่งชุดเนี่ยจะกี่บาทนะครับอ่ะบวกเลยครับ ศูนย์บวกเก้า ได้เก้าใส่เก้าครับ ห้าบวกเก้าได้ สิบสี่ใส่สี่ทด หนึ่ง นะครับต่อไปหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองทดอีกหนึ่ง กลายเป็นสาม อ่าเพราะนั้น ราคาหนึ่งชุดเนี่ยสามร้อยสี่สิบเก้าบาท นะครับอ่ะเราเอาเลขสามร้อยสี่สิบเก้ามาใส่เป็นคำตอบครับ อ่าเพราะนั้นหนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดสามร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่ร้านค้าร้านนี้ไม่ได้ขายหนึ่งชุดขายไปทั้งหมด สองร้อยสิบหกชุดนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่สองเราต้องนำมา คูณอ่าเขียนเลยครับ เราก็เขียนบรรทัดนี้ลงไปนะเพราะว่าเราจะขายทั้งเสื้อทั้งกางเกงใช่ไหม อ่าลอกบรรทัดนี้ลงไปเป็นบรรทัดต่อไปนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ถ้าขายเสื้อและกางเกงได้สองร้อยสิบหกชุดอ่านำเลขสองร้อยสิบหกมาเขียน เขียนให้ตรงกันนะครับ ดังนั้นอ่าบรรทัดสุดท้ายโจทย์ถามอะไรเหมือนเดิมเลยนะครับดังนั้นร้านค้าจะได้เงินทั้งหมด อ่าเขียนครับ อ่าเรามาเขียนเป็นแนวนอนเหมือน คราวที่แล้วเลยนะครับก็คือเอาเลขที่เราบวกเมื่อกี้ตั้งนะครับสามร้อยสี่สิบเก้าใช่ไหม คูณกับสองร้อยสิบหก เท่ากับอ่ะเท่ากับเท่าไหร่ค้างไว้ก่อนนะครับเรามาคูณกันหกคูณเก้านะครับตัวแรกเลยนะครับหกคูณเก้าได้ห้าสิบสี่ใส่สี่ทด ห้าใช่ไหมครับ หกคูณสี่นะครับเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ทดอีกห้ากลายเป็นยี่สิบเก้าใส่เก้าทด สอง ใช่ไหมครับ ต่อไป หกคูณสาม ได้ สิบแปด สิบแปด ทดอีกสอง กลายเป็น ยี่สิบ นะครับ เขียน ยี่สิบ ลงไป นะครับ อ่ะ ต่อไปคูณหลักสิบ เติมศูนย์ หนึ่งตัว ใช่ไหมครับ นะ ต่อไปเราก็คูณเลยครับ หนึ่งคูณเก้า ได้ เก้า หนึ่งคูณสี่ ได้ สี่ หนึ่งคูณสาม ได้ สาม ต่อไปครับ คูณหลักร้อย เติมศูนย์ สองตัว นะ อ่ะ คูณต่อไป สองคูณเก้า เป็น สิบแปด ใส่แปดทด หนึ่ง สองคูณสี่ เป็น แปด แปดทดอีกหนึ่งกลายเป็น เก้า ใส่เก้าครับ สองคูณสาม เป็น หก นะครับ อ่ะ เรานำเลขทั้งสามบรรทัดนี้มาบวกกัน นะครับ อ่ะ ลองบวกซิได้เท่าไหร่ สี่บวกศูนย์บวกศูนย์ ได้ สี่ ใช่ไหม เก้าบวกเก้าเป็น สิบแปด เราใส่แปดแล้วทด หนึ่ง สี่บวกแปด เป็น สิบสอง สิบสอง ทดอีกหนึ่ง กลายเป็น สิบสาม ใส่สามทด หนึ่ง นะครับ ต่อไป เก้าบวกสาม เป็น สิบสอง สิบสอง บวกอีกสอง เป็น สิบสี่ สิบสี่ ทดอีกหนึ่ง กลายเป็น สิบห้า ใส่ห้า ทด หนึ่ง นะครับ อ่ะ หลักสุดท้าย หก ทดอีกหนึ่ง กลายเป็น เจ็ด นะครับ อ่ะ เราก็ได้คำตอบออกมาแล้ว นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบสี่ นะครับ นำตัวเลขนี้มาใส่นะครับ เป็นคำตอบ เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบสี่ หน่วยเป็น บาทใช่ไหมครับ อ้าว เรานำคำตอบที่ได้มาเขียนเป็นเลขไทยนะครับ โดยทวน ทวนคำถามให้โจทย์ด้วยนะครับ อ่า ร้านค้าจะได้เงินทั้งหมด นะครับ เจ็ดหมื่น ห้าพัน สามร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ อ่า เป็นอันเสร็จข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไปโจทย์ข้อที่สองนะครับ อ่า กรมป่าไม้ เพาะกล้วยไม้ไว้นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นต้นนะครับ แจกให้จังหวัดต่างๆนะครับ สี่สิบห้า จังหวัด จังหวัดละห้าอำเภอ นะครับ อำเภอละเท่าเท่ากัน นะ โจทย์ถามว่าแต่ละอำเภอจะได้กล้วยไม้เท่าใด นะครับ อ่ะ เราไปดูที่โจทย์ก่อน กล้วยไม้ทั้งหมดเนี่ยมีจำนวนเท่านี้ นะครับ ต่อไปต้องการจะแจก ให้สมาชิกทั้งหมดใช่ไหมครับ สี่สิบห้า จังหวัด ทั้ง สี่สิบห้า จังหวัดเนี่ยมีจังหวัดละ ห้า อำเภอ เพราะฉะนั้นเราต้องนำ สี่สิบห้า มาคูณ ห้า ก่อนใช่ไหมครับ เราถึงจะรู้ว่า มีจำนวนที่เราจะต้องไปแจกเนี่ยเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ จึงจะนำขึ้นไปหารกับจำนวนต้นไม้ทั้งหมด นะครับ อ่ะ ทีนี้ เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะลูก อ้าว เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือนำจำนวนต้นไม้ทั้งหมดตั้ง ซึ่งก็คือ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น นะครับ เป็นตัวตั้ง นะครับ หารด้วย หารด้วยจำนวนสมาชิกที่เราจะต้องไปแจกนะครับ ก็คือ มี สี่สิบห้า จังหวัด จังหวัดละ ห้า อำเภอ ก็เอา สี่สิบห้า คูณ ห้า นะ เท่ากับสี่เหลี่ยม อ่า เพราะฉะนั้นทำวิธีการเดิมครับ เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อน เน้นทำในวงเล็บก่อนนะครับ บรรทัดแรกเราต้องเขียนว่า กรมป่าไม้เพาะกล้วยไม้ แจกให้จังหวัดต่างๆ สี่สิบห้า จังหวัดใช่ไหมครับ เอาเขียนครับ สี่สิบห้า จังหวัด จังหวัดละ ห้า อำเภอนะครับ เราเขียนเลขให้ตรงกันอย่างนี้นะครับ เขียนหลักให้ตรง ต่อไปนำ สี่สิบห้า มาคูณ ห้า นะครับ แต่ข้อความข้างหน้าที่เราต้องเขียน คืออะไรครับ จำนวนอะไร จำนวนอำเภอทั้งหมด ใช่ไหมครับ เอาเขียนครับ อ่า เราก็นำ สี่สิบห้า มาคูณ ห้า นะครับ โดยเขียนในแนวนอนนะครับ สี่สิบห้า คูณ ห้า เท่ากับ นะลูก ไปหาคำตอบในเศษกระดาษกัน นำ สี่สิบห้า ตั้ง คูณด้วย ห้า ใช่ไหมครับ ห้า คูณ ห้า เป็น ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง นะ ต่อไป ห้า คูณ สี่ เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ ทดอีก สอง เป็น ยี่สิบสอง อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวเลขของจำนวนอำเภอทั้งหมดที่เราต้องไปแจกนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า อำเภอ เขียนเลยครับ สองร้อยยี่สิบห้า อำเภอ อ่ะ บรรทัดต่อไปเราต้องนำ สองร้อยยี่สิบห้า ไปหารกับจำนวนกล้วยไม้ทั้งหมด นะครับ อ่ะ เพราะนั้นเราต้องตั้งจำนวนกล้วยไม้ขึ้นมาก่อน นะ เราก็ต้องเขียนว่า กรมป่าไม้เพาะกล้วยไม้ไว้นะครับ นะครับ จำนวนเท่าไหร่เราไปดูที่โจทย์นะ หนึ่งล้าน สี่แสนห้าหมื่นต้นนะครับ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรครับ แต่ละอำเภอจะได้กล้วยไม้เท่าใดใช่ไหมครับ อ่ะ เราก็มาเขียนเป็นดังนั้น นะ อ่ะ ตัวตั้งของเราก็คือ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น นะครับ หารด้วยจำนวนอำเภอทั้งหมด นะครับ คือ สองร้อยยี่สิบห้า อำเภอใช่ไหม อ่า เว้นคำตอบไว้ เดี๋ยวเราต้องไปแสดงวิธีทำในเศษกระดาษนะครับ นะครับ ตั้งหารปกตินะครับ ดูทีละหลัก สองร้อยยี่สิบห้า หารหนึ่ง ไม่ได้นะครับ ใส่ ศูนย์ ต่อไป สองร้อยยี่สิบห้า หาร สิบสี่ ก็ไม่ได้นะครับ ใส่ ศูนย์ ครับ ต่อไป สองร้อยยี่สิบห้า หาร หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับ ใส่ศูนย์เอาไว้ก่อน ต่อไปเป็นเลข หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หารได้แน่นอนนะครับ แต่เราต้องมาสุ่มเลขกันว่า สองร้อยยี่สิบห้า ไปคูณอะไรได้ใกล้เคียงหรือว่าตรงกับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะ เราลองคูณ หก ดูนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า คูณ หก อ่ะ คูณทีละหลักนะครับ หก ห้า สามสิบ ใส่ศูนย์ทด สาม นะครับ ต่อไป หก สอง สิบสอง สิบสอง ทดอีกสาม กลายเป็น สิบห้า ใส่ห้า ทด หนึ่ง นะครับ ต่อไป หก คูณสอง ตัวสุดท้ายนี้นะครับ เป็น สิบสอง สิบสอง ทดอีกหนึ่ง กลายเป็น สิบสาม นะครับ อ่า น่าจะได้นะครับ เพราะถ้าคูณเจ็ดอาจจะเกินนะครับ นำเลขหกนะครับ ซึ่งเป็นไอตัวคูณเนี้ยมาใส่เป็นผลหารนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า คูณหก ได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อ้าว ทีนี้เราทำการลบกันออกมา อ่ะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ ใช่ไหมครับ ต่อไป ห้าลบห้า ได้ ศูนย์ เหมือนกันนะครับ หลักต่อไป สี่ลบสาม เหลือ หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งลบหนึ่ง เหลือ ศูนย์ ไม่ต้องเขียน เพราะฉะนั้นเหลือ หนึ่งร้อย ชักศูนย์ตัวหนึ่งลงมานะครับ ตัวบนนี้ชักลงมานะ ต่อไปจะเป็นเลข หนึ่งพัน นะครับ สองร้อยยี่สิบห้า คูณอะไรได้ใกล้เคียง หนึ่งพัน นะครับ ลองคูณอะไรดี ถ้าคูณห้าอาจจะเกินใช่ไหม คูณห้ามันก็จะได้พันกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นต้องคูณสี่ อ่า สองร้อยยี่สิบห้า คูณสี่ครับ สี่คูณห้านะครับ เป็น ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทด สอง สี่คูณสอง เป็น แปด แปดทดอีกสอง เป็น สิบ ใช่ไหมครับ ใส่ศูนย์ทด หนึ่ง สี่คูณสอง เป็น แปด นะครับ แปดทดอีกหนึ่ง กลายเป็น เก้า อ่ะ เพราะนั้นได้ เก้าร้อย ไม่เกินนะครับ ใส่สี่ลงไปที่คำตอบนะครับ แล้วข้างล่างใส่เลข เก้าร้อย เพื่อที่จะลบกันออกมา หนึ่งพัน ลบ เก้าร้อย ก็เหลือ หนึ่งร้อย ใช่ป่ะ นะครับ ชักศูนย์ตัวนี้ลงมานะครับ ชักลงมาก็คือเขียนลงไปเป็น หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราใส่เลขสี่ต่อได้เลย เพราะเราคูณเอาไว้แล้ว ใช่ไหม อ่า ใส่สี่ สองร้อยยี่สิบห้าคูณสี่ได้เก้าร้อย นะครับ ลบกันก็เหลืออะไรเท่าเดิม เหลือหนึ่งร้อยเท่าเดิม นะครับ แล้วเราก็ดึงศูนย์ตัวสุดท้ายนี้ลงมา ใช่ไหมครับ อ้าว เขียนศูนย์ กลายเป็น หนึ่งพัน อีกแล้ว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ได้สี่ครั้งหนึ่ง สี่คูณสองร้อยยี่สิบห้า ได้เก้าร้อย นะครับ อ้าว ลบกันเหลือเศษ หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ อ่ะ ไม่ต้องกังวล ถ้าเหลือเศษก็ไม่เป็นไรนะครับ การเหลือเศษของเขาเนี่ย เขาหมายความว่าหลังจากที่แจกจ่าย นะครับ แจกจ่ายกล้วยไม้ให้ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า อำเภอแล้วเนี่ย นะครับ จะได้อำเภอละ หกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ต้น ใช่ไหมครับ เหลือกลับคืน นะครับ เหลือกลับคืนกรมป่าไม้ หนึ่งร้อย ต้นนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อย เนี่ยคือเศษที่เหลืออยู่ นะครับ อ่ะ ทีนี้เราต้องไปตอบให้ เข้าใจนะครับ เขียนให้เข้าใจ อ่า ดังนั้นแต่ละอำเภอจะได้กล้วยไม้ หกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ต้น นะครับ หน่วยเป็นต้น และอะไรด้วย และเหลือด้วยใช่ไหม อ่ะ เขียนครับ อ่า เพราะนั้นเรานำมาเขียนตอบใหม่เป็นเลขไทยนะครับ แต่ต้องเขียนให้ เป็นข้อสรุปที่เข้าใจนะครับ เพราะว่า มันมีสองคำตอบนะครับ อ่า เวลาเราเขียนสรุปก็คือ แต่ละอำเภอ จะได้กล้วยไม้ หกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ต้น และเหลือกล้วยไม้ หนึ่งร้อย ต้นนะครับ อ่ะ ตอบให้ครบประเด็นนะครับ เพราะฉะนั้นการทำในข้อที่สอง นะครับ มีเพียงเท่านี้ครับ